สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ของดีอีสาน by Kruchok ครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ พุทธทำนายวันนี้ก็ยังแม่นทั้ง16เรื่อง ที่สำคัญใกล้ถึงศักราช 2000 ปลาย ตามคำทำนายแล้วท่านผู้ฟังครับ การทำนายอนาคตเป็นพันๆปี ในหนังสือโบราณที่เรียกว่า มหาสุบินชาดก ได้กล่าวไว้ว่า โดยเป็นบทกล พุทธพยากรณ์ ที่มีพุทธบรรหารประธานนายว่าสานุศิษย์ทั้งหลาย จะสู้ครู จะหักหานผู้ใหญ่ให้เป็นน้อย สำทับถ้อยขี่ขมอารมณ์อยู่ ยกย่องกายหมายประกวดอวดอ้างรู้ จะลบหลู่ขู่ซ้ำด้วยคำผ่าน สงฆ์ทรงศีลบริสุทธิ์จะสุดเศร้า เป็นผู้เป็นเจ้าหลีกสิ้นทุกถิ่นฐาน ซึ่งบ่พิษนิมิต16ประการ ไม่มีเหตุเพศพานแก่พระองค์ จะได้แก่สัตว์โลกทั้งหลายในภายหน้า จงจำไว้พิจารณาอย่าลืมหลง จะเสื่อมสูญเมธีกวีวงศ์ และฝูงหงส์ประยูรตระกูลพราหมณ์ จะเฟื่องฟูเชยชมนิยมอยาก แบ่งแต่บาปหาบนรถ ยกขึ้นหาม อันกองธรรมจะนำสนอง ตามจด ลงหนังสุนัขถามเมื่อยามตาย พระไตรรัตน์จะวิบัติมนมัวหมอง ไม่ผุดพองแผ้วพานสะอาดฉาย ศักราชคำรบนั้น 2,000 ปลาย จะต้องคำพุทธทำนายไว้แน่นอน พุทธทำนาย16ข้อนี้มีปรากฏให้รู้กันเมื่อหลายร้อยปีมาแล้ว ต่อมามีแพร่หลายออกไปหลายภาษา ทั้งตะวันตกและตะวันออก แต่ก็เป็นหน้าประหลาดครับที่ตรงกับเหตุการณ์ในปัจจุบันหมดทุกข้อ ถ้าพระพุทธองค์ทรงทำนายไว้จริง ก็ต้องถือว่าเป็นการทำนายเหตุการณ์ล่วงหน้าถึง 2,000 กว่าปี ได้อย่างแม่นยำมาก แต่ถ้ามีผู้แต่งขึ้นภายหลัง ก็ต้องถือว่าผู้แต่งเป็นนักวิเคราะห์เหตุการณ์ล่วงหน้าเป็นร้อยๆปีได้แม่นยำเช่นเดียวกัน ต่อมาในสมัยกรุงศรีอยุธยาได้มีเพลงยาวพยากรณ์เกิดขึ้น 16 ข้อเหมือนกัน โดยเอาความในมหาสุบินชาดกมาแต่ง และเจาะจงว่าจะเกิดกับกรุงศรีอยุธยา แต่ไม่มีบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรไว้ จนในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง แห่งกรุงรัตนโกสินทร์จึงได้นำข้าราชการครั้งกรุงศรีอยุธยาที่จำเพลงยาวนี้ได้ มาลำดับความแล้วจดลงสมุดไว้ดังต่อไปนี้ เพลงยาวพยากรณ์กรุงศรีอยุธยา จะกล่าวถึงกรุงศรีอยุธยา เป็นกรุงรัตนราชพระศาสนา มหาดิเรกอันเลิศล้น เป็นที่ปรากฏ รจนา สรรเสริญอยุธยาทุกแห่งหน ทุกบุรียสีมามณฑล จบสกลลูกค้าวานิช ทุกประเทศ 12 ภาษา ย่อมมาพึ่งกรุงศรีอยุธยาเป็นอัคนิน ประชาราษฎร์ปราศจากภัยยาพิษ ทั้งความพิกลจริตและความทุกข์ ฝ่ายองค์พระบรมราชา ครองขันสีมาเป็นสุข ด้วยพระฎีกาธรรมนุ จึงอยู่เป็นสุขสวัสดี เป็นที่อาศัยแก่มนุษย์ในใต้หล้า เป็นที่อาศัยแก่เทวดาทุกราศี ทุกนิกร นรชนมนตรี คหบดีชีพราหมณ์พฤกษา ประดุจดังศาลาอาศัย ดังหนึ่งร่มพระไทรอันสาขา ประดุจหนึ่งแม่น้ำพระคงคา เป็นที่สิเนหาเมื่อกันดาร ด้วยพระเดชเดชาอานุภาพ อาจปราบภัยรีทุกทิสาร ทุกประเทศเขตขันบันดาล แต่งเครื่องบรรณาการมานอบนบ กรุงศรีอยุธยานั้นสมบูรณ์ เพิ่มพูนด้วยพระเกียรติ ขจรจบ อุดมบรมสุขทั้งพิภพ จนคำรบศักราชได้ 2,000 คราที่นั้นฝูงสัตว์ทั้งหลาย จะเกิดความอันตรายเป็นแม่นหมาย ด้วยกษัตริย์มิได้ทรงทศพิธราชธรรม จึงเกิดเป็นมหัศจรรย์ 16 ประการ คือดินดาวดินฟ้าจะอาเพศ อุบัติเหตุเกิดทั่วทุกทิสาร มหาเมฆจะลุกเป็นเพลิงกาฬ เกิดนิมิตพิสดารทุกบ้านเมือง พระคงคาจะแดงเดือดเป็นเลือดนก เอกทั้งแผ่นดินเป็นบ้าฟ้าจะเหลือง ผีป่าก็จะวิ่งเข้าสิงเมือง ผีเมืองนั้นก็จะออกไปอยู่ไพร พระเสื้อเมืองจะเอาตัวหนี พระกาสีจะเข้ามาเป็นไส้ พระธรณีจะตีอกให้ เอกพระการจะไม่อยู่เกรียมกลม ในรักทำนายไว้บ่ห่อนผิด เมื่อพินิจพิสดูก็เห็นสม มิใช่เทศกาลร้อนก็ร้อนระงม มิใช่เทศกาลลมก็ลมพัด มิใช่เทศกาลหนาวก็หนาวล้น มิใช่เทศกาลฝนฝนก็อุบัติ ทุกต้นไม้หย่อมหญ้าสารพัด เกิดวิบัตินานาทั่วสากล เทวดาซึ่งรักษาพระศาสนา จะรักษาแต่คนฝ่ายอกุศล สัตบุรุษจะแพ้แก่ทรชน มิตรตนจะฆ่าซึ่งความรัก ภรรยาจะฆ่าซึ่งคุณผัว คนชั่วจะมาล้างผู้มีศักดิ์ ลูกศิษย์จะสู้ครูพัก จะหารหักผู้ใหญ่ให้เป็นน้อย ผู้มีศีลจะเสียซึ่งอำนาจ นักปราชญ์จะตกต่ำต้อย กระเบื้องจะเฟืองฟู่ลอย น้ำเต้าอันลอยจะจมลง ผู้มีตระกูลจะสูเผ่า เพราะจัณฑาลมันเข้ามาเสพสม ผู้มีศีลนั้นจะได้เสียซึ่งอารมณ์ เพราะสมัครสมาคมด้วยมารยา พระมหากษัตริย์จะเสื่อมสิงหนาฏ ประเทศราชจะเสื่อมที่ยศถา อาสัจจะเลื่องลือชา พระธรรมาจะตกลึกลับ ผู้กล้าจะเสื่อมใจหาญ จะสาบสูญวิชาการทั้งปวงสรรพ ผู้มีศีลจะถอยจากทรัพย์ สัปปุรุษจะอับซึ่งน้ำใจ ทั้งอายุจะเคลื่อนจากเดือนปี ประเวณีจะแปรปรวนตามวิสัย ทั้งพืชแผ่นดินจะผ่อนไป ผลละหมากรากไม้ค่อยรด ทั้งเพศพันธุ์ว่านยาก็อาเพศ เคยเป็นคุณวิเศษก็เสื่อมหมด จวงจันพันไม้อันหอมรส จะถอยถดไปตามประเพณี ทั้งข้าวก็ยากมากจะแพง สารพัดจะแห้งแล้งเป็นท่วนที จะบังเกิดทรพิษมิตรสัญญี ฝูงฝีจักวิ่งเข้าปอบคน กรุงประเทศสราธานี จะเกิดการกาลียุคทุกแห่งหน จะอ้างว้างอกใจทั้งไพร่พล จะสารวนทั่วโลกและหญิงชาย จะร้อนอกสมยาประชาราษฎร์ จะเกิดการเข่นฆ่า อุบาทนั้นมากหลาย จะรบราฆ่าฟันกันวุ่นวาย ฝูงคนจะล้มตายลงเป็นเบื่อ ทางน้ำก็จะแห้งเป็นทางบก เวียงวังก็จะรกเป็นป่าเสือ แต่สิงสาราสัตว์เนื้อเบื่อน ฉันจะหลงหล่อเหลือให้แผ่นดิน ทั้งผู้คนสารพัด ทั้งหลาย จะสาบสูญล้มตายเสียหมดสิ้น ด้วยพระการจะมาผานแผ่นดิน จะสูญสิ้นการรณรงค์สงคราม กรุงศรีอยุธยาจะสูญแล้วจะลับรัศมีแก้ว เจ้าทั้งสาม ไปจนคำรบปีเดือนคืนยาม จนสิ้นนามศักราช 5,000 กรุงศรีอยุธยาเกษมสุข แสนสนุกนี้ยิ่งล้ำเมืองสวรรค์ จะเป็นเมืองแพทย์สยาอาถรรพ์ นับวันแต่จะเสื่อมสูญเอ่ย เมื่อกรุงศรีอยุธยาแตกในปีพ.ศ. 2310 มีการพูดถึงเพลงยาวพุทธทำนายนี้กันมาก ร่ำลือว่าแม่นย่ำจริงๆตามคำทำนายทุกอย่าง แม้ในกรุงรัตนโกสินทร์ พุทธทำนายก็ยังได้รับการกล่าวขานตลอดมา และหากเปรียบเทียบกับเหตุการณ์ปัจจุบันก็ยังน่าหวั่นหวาดกลัว ว่าจะเป็นเหมือนกับกรุงศรีอยุธยาไปได้ท่านผู้ฟังครับ ในเรื่องคำทำนาย 16 ข้อของพระเจ้าปเสนทิโกศลนั้น บ้างก็บอกว่ามันเกิดขึ้นจริงแล้ว ทีนี้เรามาฟังในเรื่องของพุทธทำนาย วันนี้ก็ยังแม่นทั้ง 16 เรื่อง ที่สำคัญใกล้ถึงศักราช 2000 ปลายตามคำทำนายแล้ว คำทำนายอนาคตเป็นพันๆปีนี้ในหนังสือโบราณที่เรียกว่า มหาสุบินชาดก ได้กล่าวไว้ว่าคืนหนึ่งพระเจ้าปเสนทิโกศล ซึ่งครองเมืองสาวัตถีแคว้นโกศลครับ ได้ทรงพระสุบินประหลาดคืนเดียวถึง16เรื่อง เกิดความหวาดหวั่นพระทัยจึงให้พราหมณ์ปุโรหิตทั้งหลายพยากรณ์ พวกพราหมณ์ทูลว่าพระสุบินนี้ล้วนแต่เป็นเรื่องที่ร้ายให้สะเดาะเคราะห์ด้วยการบูชายันสัตว์สองเท้าและสี่เท้าอย่างละ500เหตุอะไรก็จะกลายเป็นดี พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ทรงเชื่อตามคำพราหมณ์จึงโปรดให้ดำเนินการแก้ความฝันนั้น ปรากฏว่าที่หน้าเมืองมีเสียงผู้หญิงร้องไห้กันระงม ที่ผัวถูกล่ามตัวจะเอามาฆ่าผู้ชายก็จะตะโกนสาปแช่งที่วัวควายช้างม้าของตัวถูกต้อนมาบูชายัน พระนางมัลลิกาเทวีมเหสีของพระเจ้าปเสนทิโกศล เยี่ยมหน้าต่างออกดูก็สลดพระทัยทูลขอให้พระสวามีปลดปล่อยผู้คนช้างม้าวัวควายคืนเจ้าของไป จะได้ไม่เป็นบาป แล้วก็ชวนกันไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งขณะนั้นเสด็จมาประทับณเชตวัน มหาวิหารใกล้เมืองสาวัตถี ขอให้พระองค์ทำนายฝันจะเป็นการประเสริฐกว่า ครั้งพระพุทธองค์ทรงสดับพระสุบินทั้ง16ข้อ ของพระเจ้าปเสนทิโกศลแล้วจึงตรัสว่า พระสุบินนั้นแสดงว่าจะเกิดเหตุร้ายแต่ไม่ใช่ว่าจะเกิดกับพระเจ้าปเสนทิโกศลหรือเกิดในยุคนั้นหากจะเกิดแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายเมื่อโลกหมุนไปถึงจุดเสื่อม ในยุคที่ผู้นำไม่ได้ปกครองโดยธรรม และหมู่มนุษย์ก็มิได้ดำเนินชีวิตตามหลักศีลธรรม เมื่อความดีลดน้อยลงและความชั่วหนาแน่นขึ้นโลกก็จะเข้าสู่ยุคเสื่อม และทรงทำนายพระสุบินของพระเจ้าปเสนทิโกศลเป็นข้อๆซึ่งเรียกกันว่า คำทำนาย16ข้อ ฝันว่าหนึ่งฝันว่าโคทั้งสี่มีกำลังแล่นประดังโดยทิศนิมิตเห็นจะชนกันแล้วหันห่างกระเด็นต่างหลีกหนี หนีเล้นไปรับตัว พุทธพยากรณ์อภิปราย ทายว่าฤดูฝนเมฆบนมืดมิดทุกทิศทั่ว ดังจะปลายสายพิรุณคุณเขียวมัวพายุพัด กัดกวดจะลายไป จะลำบากยากใจแก่ไพร่พลด้วยฟ้าฝนไม่ตกมาในไร่นา ต้นข้าวต้นแตงเหี่ยวแห้งไปผล ไม้ม่วงปางจะบางเบา ข้าวจะยากหมากจะแพงทุกแหล่งล่า ฝูงประชาแขนคับดูอับเฉา ด้วยมนตรีโมหะปัญญาเยาว์ ลำเอียงเอาอามิตรไม่คิดทำ ฝันว่าหนึ่งฝันว่าไม้รุ่นเจริญผลดูวิกล เหมือนไม้ในไพศาล พุทธพยากรณ์มีลำดับทายคำทำนายพัน ภายหน้านั้นเหล่าหญิงจะทิ้งเหล่า จะคบสู่หาสมาคม เสพสมกันแต่แรกพึ่งรุ่นสาว กุมารีจะมีบุตรแต่รุ่นเยาว์ อายุไม่ยาวยากเย็นด้วยเข็นมี ฝันว่าหนึ่งฝันว่าแม่โคคาวินวอน ขอนมลูกกินหน้าบัดสี พุทธพยากรณ์อภิปรายทายว่านิมิตนี้ไปภายหน้าจะมีเป็นแน่นอน พ่อแม่แก่ชรามหาบุตร ด้วยสิ้นสุดด้วยปากข้าวและผ้าผ่อน ต้องมายอมปอบขอเฝ้าง้องอน มันขอขอดสำทับให้อับอาย มันขอขอดสำทับให้อับอาย หยาบช้าต่อบิดาชนลนี พาทีให้ซ้ำสลัมสลาย มิได้มีหิริโอตปะ ละละอายหยาบคายข่มเหงด้วยลมผ่าน ฝันว่าหนึ่งฝันว่าแม่โคใหญ่เคยไถนา ไม่นำพาปล่อยทิ้งจากสถาน เอาลูกโคเทียมไถเข้าใช้การ ไม่เคยงานเสียรอยย้อยยับไป เดินแต่แก้ข้ามคันนาหนีไม่รู้ ในท่วงทีทำนองและของไถ พุทธพยากรณ์มีพุทธบัญหารว่านานไป นเรศไทยท้าวพญาทุกธานี จะคบคนพาลาปัญญาหยาบ ใจว่าบาปหนุ่มขนองให้ครองที่ นับถือว่าซื่อสัตย์สุจริตดี ได้ทีพวกกุทามเข้าลวนลาม ถึงได้เป็นเสนาปรึกษาความ ทำวู่วามตามศักดิ์แล้วหันหวน ชอบผิดมิได้คิดที่คู่ควร เอาแต่ส่วนสินบนคนเข็นใจ ฝันว่าหนึ่งฝันว่ามีม้าสองป่า เห็นหญ้าหยาบปากอ้ากินน้ำไหล บุรุษสองปองป้องจะอ่อนใจ หยิบหญ้ายื่นให้ไม่เว้นวาย พุทธพยากรณ์มีพุทธฎีกาพยากรณ์ ผู้ตัดรอนความลาดสิ้นทั้งหลาย จะรวบรวมกินกันทั้งสองฝ่าย แนะนำให้ท้าโจทย์และจำเลย กินพางทางข่มด้วยลมลวง เหนียวหน่วงถามทิ้งแล้วนิ่งเฉย บ้างอาศัยใช้การจนนานเลย ความก็เกยแห้งแล้งอยู่ค้างปี ฝันว่าหนึ่งฝันว่าสุบรรณพานทองสุนัขป้องขึ้นนั่งหน้าบัดสี เอื้อมโอดโปรดพุทธวรี ว่าพาลาจะได้ที่เสนานาย จะยิงยศมาสำทับไม่นับปรา เสพสังวาสคบคนผ่านสมานหมาย เหมือนขมิ้นขย่ำน้ำปูนละลาย ทิ้งไพร่นายจะขนองลำพองผ่าน หนึ่งฝันว่าผู้มีฟันซึ่งเชือกหนัง อยู่เคหังเพิงพระในสถาน ปลายเชือก เสือกห้อยลงย้อยยา สุนัขนอนใต้คานกัดกินไป ยังฟันก็ยิ่งสั้นไปหมด สิ้นหายืด ลดถึงดินได้ไม่ถึง พระโลกุตรมาจารย์บรรหารไว้ ว่านานไปจะได้เห็นทุกเข็นมี ชายหาลาภสักการะ บ้านเรือนหญิงก็จะเบื่อบ่าย บ่ายจำหนี ทำแสนง้อซ่อนทรัพย์คิดอับปี คมขีหยาบคายให้ชายกลัว ทำยอกยักรักทรัพย์ให้ชู้ ตะแคงค่อนคมขู่ข่มเหงผัว ชายเขามัวรักสมัครมัวเห็น ผัวกลัวกับข่มให้ให้สมใจ หนึ่งฝันว่าประชาชนนั้นขนน้ำ น้ำชวนกันปล้ำเทลงตุ่มใหญ่ ตุ่มน้อยร้อยพันเรียงกันไป หามิใครเทใส่แต่สักคน พระวรญาณโปรดประทานประกาศสิทธิ์และนิมิตทายเขียนให้เห็นผล ว่าภายหน้าเสนาเป็นนายพลราชจะป้นทรัพย์ใส่ในตุ่มโต ยิ่งได้มากจางเจือจนเหลือล้น ยิ่งยากจนยับนักลงอักโข จะรุ่งงามตะการหน้าแต่พะโล ที่ชื่อก็จะโซดังตุ่มน้อย หนึ่งฝันว่าเห็นสะปทุมมามี หมู่กุ้งกุมภามัจฉาหอย วารีรอบขอบใส่มิใช่น้อย กลางกับถอยคน ข้นขุ่นสนุนมี พระวรญาณบรรหารให้เห็นว่า ประเทศที่สุขเกษมศรี กษัตริย์วงศ์สืบทรงประเพณีเป็นบุรีที่ประชุมประชากร จะแรมร้าง ว่างราเป็นป่าแขม ทั้งคาแฝกแซมแซมขึ้นสลอน ทางชนวิกลการเป็นชายดอน ราษฎรจะรอนแรมสุขทุกเดือนปี ด้วยกำแรงแห่งสัตว์วิบัติเป็นไม่เคยเห็นก็จะเห็นเป็นท่วนที น้ำกลางขุ่นข้นคือมนตี จะย่ำยีบีทาประชาชน จะรุกรานแก่ไพร่ให้ระดมคิด คิดข่มเหงเอาทรัพย์อยู่สับสน ทั้งเดือนนอนเดือนใช้ใช้เปื้อนปน สุดจะทนที่จะทานด้วยการรุม การหลวงแล้วก็ให้ทำการนาย พวกไพร่ราชพักพรายเข้าสองซุ้ม จะหลบลี้หนีหายเข้าป่ากลุ่ม ประคองคุมพวกเข็นได้เย็นใจ หนึ่งฝันว่าเห็นคนนั่งหุงข้าวหม้อเดียว ชาวหลายล้นพ้นวิสัย บางดิบบ้างสุกคะปนกันไป บ้างเปียกบ้างไม่มีดี พระแย้มโอดโปรดพุทธฎีกา พระเทพรักษาบุรีศรี พระเสื้อเมืองพระทรงเมือง เรืองฤทธี ประเพณีพาดเปี่ยงไม่เที่ยงทัน เทวันอันรักษาศาสนา จะรักษาแต่คนที่อาสัตผู้มีศีลจะเสียศีลวัตมิตรรักจักตัดความรักของตน ฝูงราชอาพาธเก็บไข้เกิดมรณภัยทุกแห่งหน ประเพณีปีเดือนจะเปื้อนปน ฤดูฝนหนาวร้อนก็ผ่อนไป หนึ่งฝันว่าเห็นแก่นจันแดง ราคาแพงเลิศล้ำในต่ำใต้ ชายเขาเอาพอแรงไม่แจงใจ ก็เอาไปแลกนมโคเสียดาย ทรงพุทธธรรมนายอภิปรายโปรดภายหน้าโสดโมสงสิ้นทั้งหลาย จะแนะนำพระธรรมอันเพลิดเพลินเที่ยวเร่ขายแลกทรัพย์มาซื้อกิน ไม่อดสูดูรายละอายบาปนิยมหยาบเอื้อมอาจประมาทหมิ่น ก็กำทำให้ตนให้มนทิน เหมือนหนึ่งกินยาตายไม่หมายเป็น หนึ่งฝันว่าน้ำเต้านั้นจมชนดูวิกลไม่เคยพบประสบเห็น พุทธบัญหารว่านานไป จะได้เป็นที่ข้องเข็นของสัตว์วิบัติมี จะเกิดความยากล้ำเหลือลำเค็ญสิ่งที่เย็นจะกลับร้อนทั่วธานี นักปราชญ์ผู้รู้ธรรมจะต่ำต้อย พาลาลอยเฟื่องฟูสู่ศักดิ์ศรี ผู้พงศาตระกูลประยูรมีจะลี้ลับเสื่อมสูญประยุรยศ คนพาลจรานเริงบันเทิงหน้าเจรจาผิดธรรมไปจนหมด ใครปอบปิ้นลิ้นลมเป็นคมคด รูโป้ปดกกหลอกนือนับกัน สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ